ไกลๆที่รถลงมานุ่น เป็นสะพานข้ามแม่น้ำหลังสวนนะครับ แล้วก็ จะเห็นป้าย อำเภอหลังสวนบริเวณทางแยกวันนี้ผมจะพาท่านขี่รถเที่ยวในช่วงเย็นนะครับ ในช่วง ที่มีฤดูฝนแต่ว่าอากาศของหลังสวนนั้น ค่อนข้างที่จะเย็นสบาย เดี๋ยวผมจะพาท่าน ไปดู ชมเมืองหลังสวนกันในวันนี้นะครับ เลี้ยวเข้าหลังสวนบริเวณแยกข้างหน้าที่มีไฟ เขียวไฟแดงนะครับ นี่ผมมาในเส้นถนนที่ คู่ขนานกับ เส้นทางสี่เลน ถ่ายมาให้ท่านได้ดู เลี้ยวข้างหน้าตรงนี้ก็จะเข้าเมืองหลังสวน วันนี้ไปเที่ยวหลังสวนกัน พาท่านเที่ยวหลังสวนนะครับ ชาวหลังสวนยินดีต้อนรับ ขวามือก็จะเป็น สถานี รถ สุวรรณทีทัวร์นะครับ ช่วง ใกล้จะมืดร้านค้าก็เริ่มจะเปิด ไฟ กันบ้างแล้วนะครับ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นตลาดมรกต เป็นตลาดใหม่ นะ มิสเตอร์ DAY ก็มีอยู่ แถวนี้ มีพิซซ่า เลี้ยวเข้าไปดูหน่อยนะครับ ในตลาดมรกต มีร้านค้า ยังพอหาอะไร ทานได้นะครับ แล้วก็มีร้านขายส่ง ร้านใหญ่ยิ่งรวยพาณิชย์อยู่ทางด้านนี้นะครับ ขวามือ ก็จะมีร้านพวกขาย หมูไก่วัตถุดิบนะครับ ไปไกลตรงไปตรงนู้น จะมี ฟิตเนสนะครับ มีฟิตเนส ใกล้ๆมุมฟิตเนสมีสถานีแซบร้านอาหารอีสาน อยู่บริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวกลับ นะครับไปเส้นทาง ที่เข้ามาเมื่อกี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ มองไกลๆก็มีร้านค้ามี ร้าน อะไรอยู่แถวนู้นอยู่เหมือนกันนะครับ ผมมุ่งมาทางถนนเส้นทางที่เข้ามาเมื่อกี้นะครับ ที่มองเห็นพิซซ่า สะดวกซื้อมินิ บิ๊กซี ไปข้างหน้าอีกนิดหนึ่งก็มีร้านของหมอจุ๋มหมอแพทย์อังคณา แล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับเข้ามานิดเดียวนะครับบริเวณนี้เข้ามาประมาณสัก500 เมตร ก็จะมีร้านต่างๆเหล่านี้อยู่เรียงราย ทางเข้าของ เส้นถนนสายเก่าของหลังสวนนะครับ เอาไป ผมบึงหน่อย <laughs> บึงไปอย่างรวดเร็วเลย นะครับเพราะย่านนี้นี่อาจจะมีร้านที่ พวก ล้อแม็กยาง แต่พอประมาณสัก2 ทุ่มก็จะปิดนะครับ ตรงนี้อีกแห่งหนึ่งก็เป็นฟิตเนสนะ ฟิตเนสหลังสวนมี ในที่ผ่านมาก็2 แห่งแหล่งที่2แล้วนะครับ แล้วก็มาย่านนี้มีก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิต ขายในช่วงกลางวัน เย็นๆก็ เริ่มจะ ปิดตัวกัน ตรงนี้ก็เป็นร้านสะดวกซื้ออีกแห่งหนึ่งนะครับ กลับมาเส้นทางเดิมนะครับ เข้ามา บริเวณนี้เป็นโรงเรียนวัดประสาทนิกร บริเวณนี้จะเป็นจุดตั้งต้นของขบวนแห่ พาเหรด ของหลังสวนงานประเพณีขึ้นโขนชิงธง ผมจอดมองให้เห็นช้าง รูปปั้นช้าง สวยงาม เขาบอกว่าชื่อกวมไอ้กวมเป็นช้าง ที่เป็นที่รู้จักของชาวหลังสวนในสมัยโบราณ นะครับในสมัยก่อนมาแล้วหลาย เกือบจะ ร่วม100 ปีแล้วมั้ง มันตายไปแล้วนะครับ ไอ้กวมมี เป็นช้างหลังสวนที่คนชาวหลังสวนรู้จัก กัน นะเพราะว่าสมัยนั้น เด็กๆถ้าเห็นช้างเดินผ่านนี่ก็เป็นที่ตื่นเต้น นะครับถ้ามาหน่อยหนึ่งก็จะมีปั๊มน้ำมัน อยู่ทั้งซีกซ้ายซีกขวาก่อนจะถึงย่านตลาดสดหลังสวนนะครับ นี่มานี่เลย นะครับ ย่านนี้จะมีร้านค้าเสื้อผ้าและ2 ทุ่มก็จะปิดแต่ร้านอาหารตรงนี้แหลมริ้ว2นี่ จะเปิด ดึกหน่อยนะครับ แล้วก็ใกล้ๆตรงนี้ก็จะมีโรงแรมภักดี โฮเทล นะ นี่ถ้าเข้ามาใกล้ตลาด ร้านสะดวกซื้อโลตัสก็ร้านสะดวกซื้อ ค่อนข้างจะเยอะในเส้นทาง สาย ที่ผมพาท่านเข้ามาขวามือเป็นโรงแรมทวัฒน์นะครับ นี่เข้ามา จุดนี้นี่รถยนต์เขาไม่ให้เลี้ยวซ้ายนะครับ แต่ผมพามอเตอร์ไซค์มาผมจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปเพื่อ พาท่านไปดูตลาดของหลังสวน ย่านนี้จะมี แกงถุงร้านนี้ข้าวต้มนี่เปิด ก็ช่วงหัวค่ำแล้วก็ ดึกขึ้นไปอีกหน่อยนะครับ มาตลาดหลังสวน ตอนเย็นก็จะเป็น อาหารซึ่งใส่ถุง ข้าวแกงถุงอะไรต่างๆหาซื้อได้แถวนี้นะครับ บรรยากาศของตลาดหลังสวน ในช่วง ตอนเย็นๆก็เริ่มจะมืด ขึ้นมา บ้างแล้วนะครับ เส้นทางนี้เดี๋ยวผมจะเลี้ยวขวานะครับ ตรงไปข้างหน้าเนี่ยจะไปทะลุออกไป เส้นทางสี่เลนได้เหมือนกันนะครับ ผมจะเลี้ยวขวา เปิดไฟเลี้ยวขวา ย่านนี้เป็นย่านตลาดเก่า นะครับตลาดเก่า ก็เริ่มร้านค้าก็เริ่มจะปิดบ้างแล้วนะครับ มีบางร้านยังคงเปิดอยู่บ้าง ตลาด ปิดไปแล้วนะครับตลาดปิดแล้ว ตลาดอาหารสดอะไรต่างๆปิดแล้ว แถวนี้ยังมีร้านค้าขายของกิน หัวมุมด้านนี้มีเต้าหู้ปลาต้องโก นะครับร้านแกงมีหัวมุมตรงนี้ ผ่านมาใน ถนนเส้นนี้นะครับ นี่ธนาคารกรุงเทพอยู่ซ้ายมือนะครับ มีร้านสะดวกซื้อเซเว่น ซ้ายมือแถวเดียวกัน เลยไปอีกหน่อยนะครับจะเป็นร้านข้าวแกงแม่เฉลียว ร้าน ข้าวแกงรสเด็ด ก็ เป็นร้านที่ตั้งอยู่มานานนะครับ ผมไปเส้นนี้ก่อนนะครับ ย่านนี้จะเป็นย่านตลาด มีอาคาร เก่าๆโบราณร้านสมจิต ร้านขายของฝากอยู่ตรงนี้นะครับ ร้านตัดผม ร้านอาหาร เป็นพวก อาหารทะเลนะครับพวกยำอะไรต่างๆก็อยู่ทางด้านขวาซ้ายมือ แล้วก็มีร้านอยู่นะครับ วันธนีข้าวมันไก่นี่จะปิดแล้วนะครับช่วงนี้เป็นช่วงเย็นที่เพิ่ง จะมืดนะครับเริ่มจะมืด ไปอีกหน่อยก็เป็นธนาคารกรุงไทย ใน ข้างธนาคารกรุงไทยก็จะมี ร้านขายของ นะครับ อยู่มีอาหารการกินอะไรต่างๆมีอเมซอน อยู่ในบริเวณ แหล่งแถวนี้นะครับ ไข่หวานบ้านซูชิ ย่านนี้ก็ มีร้านอาหารอยู่ นะ มีอเมซอน ก็ สามารถจะ มาหาทานได้แถวนี้นะครับ ผมจะเลี้ยวกลับ ราเมง มาหาราเมงกินได้แถวนี้นะครับ เข้ามา จะเป็นตลาดในช่วงหัวค่ำ นะ ก็เอามาให้ได้ชมกัน เผื่อว่า ในช่วงเย็นๆท่านผ่านหลังสวนเข้ามานะครับโกเล็กข้าวมันไก่กับ โกเล็กราดหน้ายอดผัก ใกล้จะปิดร้านแล้วนะครับ เพราะว่าเขาขายทั้งวัน ขายทั้งวัน มาย่านนี้มีร้าน ขายของกินมีร้านอาหาร นะครับ ร้านสังฆทาน นะครับถนนเส้นนี้ เป็นเส้นหลักอยู่2เส้นนะครับอีกเส้นจะอยู่ขวามือ อันนี้เป็นเส้นที่อยู่ทางด้านซ้ายมือ ร้านโกหยง ร้านอาหารอร่อยอีกร้านนึงครับ มานี่ด้านขวานี่จะเป็นร้านยำอีกร้านนึงนะครับ ร้านอาหารก็มีเยอะพอสมควรที่ท่านจะได้มากินร้านตำหลายเค้กแม่เลอยู่แถวนี้นะครับเค้ก ร้านเค้ก แต่พอสัก2 ทุ่มกว่าเขาก็จะปิดร้านกัน จะเหลือบางร้านนะครับ ที่เปิดอยู่ นะครับเดี๋ยวให้ไปผ่านที่ร้านหัวเธอ เป็นร้านกาแฟ ร้านน้ำชากาแฟ ที่มีบรรยากาศอยู่ใกล้กับ เส้นทางรถไฟ หลังสวน นะครับ นี่ ร้านหัวเธอ หัวเธอมีร้านมี ที่พัก อยู่ที่ปากน้ำอีกแห่งนะครับ ผมจะเลี้ยว ที่ร้านหัวเธอมีร้านผ่านลอด เป็นร้านสไตล์ จัดเป็นรูปแบบ ของเก่ามาตกแต่ง นะครับเดี๋ยวผมจะเลี้ยวซ้ายในบริเวณเขาเรียกตรงนี้สะพานลอดนะครับ ผมจะพาไปดู แหล่งร้านอาหารซึ่งเป็นช่วงกลางคืนของหลังสวน ในเส้นทางข้างหน้า ย่านนี้ไป อีกสักหน่อยนะครับก็จะเป็น ประมาณครึ่งกิโล นะ จะเป็นแหล่งร้านอาหาร ในช่วงกลางคืน ที่ท่านสามารถจะหาทานได้เส้นทางนี้จะ ไปในเส้นทางที่เป็นสนามกีฬา ไปในเส้นทางที่จะไปอำเภอไปสถานีตำรวจได้นะครับ เดี๋ยวผมขับให้เร็วสักนิดนึงเพื่อได้กระชับในเรื่องของคลิป ที่ท่านจะได้เห็น นะครับ เป็นเส้นทางที่ มุ่งไปสู่ ร้านอาหารกลางคืนนะครับ เส้นนี้ก็ คนก็ชอบนิยม มานั่งทานกันขวามือจะเป็นสนามกีฬานะครับช่วงนี้ก็มีคนออกกำลังกาย ทุกเย็นมีคนเขาออกกำลังกายกัน ที่สนามกีฬาหลังสวนก็กว้างใหญ่ นะครับ ร้านนี้เป็นสไตล์เอารถบัสอะไรเนี่ยมาเป็นสเต็กนะครับ เป็นสเต็ก ลุง ติ๊ก ถ้าจะกินสเต็กร้านนี้ก็มีนะครับ แล้วก็ตรงมานะครับ สะดวกซื้อก็มีอีก ร้านหนึ่งนะครับ ร้านสะดวกซื้อในหลังสวนนี่ มีเยอะนะครับเซเว่นนี่ค่อนข้างจะเยอะ มาย่านนี้ก็ เริ่มมีร้านอาหารแล้วนะครับ เป็นร้านอาหารซึ่งในตอนหัวค่ำ แล้วก็ช่วง ไปถึง3 ทุ่ม 4 ทุ่ม นะครับบางร้านก็ไปปิดเอาเที่ยงคืนส่วนใหญ่ก็จะเป็น เที่ยงคืนนะครับ เป็นอย่างนั้นขวามือนี่โอ้วันนี้ร้านที่มืดๆเนี่ยภูผาก็ปิด นะครับภูผาตะวันรุ่งปิดแต่ว่าอีกร้านยังเปิดนะครับมี ร้านกาแฟอยู่ด้านหน้า ทางด้านขวาที่มองเห็นไฟอยู่ ขวามือซ้ายมือนี่ก็ใช่นะครับ นี่ก็ใช่ นะ แฟมิลี่หมูกระทะนะครับ นี่ รถจะเห็นรถจอดเยอะเลย แล้วก็ร้านบ้านใหญ่ แถวนี้ร้านอาหารกลางคืนนะครับ ร้านอาหารกลางคืน แล้วพอถึงไฟแดงถ้าเลี้ยวขวาก็ วิ่งตรงไปจะทะลุถนน4 เลน นี่เวียนวนให้เห็นอย่างนี้นะครับถ้าท่านเข้ามาหลังสวน ท่านก็สามารถจะวนเข้ามาชมแล้วก็กลับไปสู่เส้นทางหลัก นะแวะมาแวะกินอะไรได้ รอไฟแดงนิดนึงไปต่อนะครับ ถ้าซ้ายมือนุ่นจะไป ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรวัดคีรีวงศ์นะครับ ย่านนี้ก็จะมีร้าน นี่กลางคืนเลยเพลินนะครับเพลินบาร์ เพลินบาร์อยู่ตรงนี้ นะ เพลินโต้รุ่งนี่ นะครับอยู่เส้นนี้เลย เส้นที่จะตัดไป ในอีกร้านหนึ่งนะครับ นี่ตรงนี้ร้านอาหารกลางคืน นะครับแล้วก็เส้นทางนี้มุ่งไปแล้วก็ท่านตรงไปเรื่อยๆก็จะไป สู่เส้นทางหลักที่ท่านมา ถนนสายเอเชียนะครับที่ข้ามสะพานแม่น้ำหลังสวนมา ตรงนี้จะมีร้านย่างเนยชาบูอีกร้านหนึ่งนะครับ นะ ก็มาหาทานได้ ชอบร้านไหนนั่งร้านไหนก็ หาทานกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งให้ ไปในเส้นทางนี้เร็วหน่อยนะครับ นี่ ช่วงนี้นี่ บริเวณนี้ย่านนี้นี่จะไม่มีร้านเลยนะครับมีแต่บ้านคนละ นะครับ เป็นถนนเส้นที่ เส้นตัดใหม่ก็ไม่ใหม่แล้วนะครับหลายปีละ แล้วก็เป็นเส้นที่จะ วนมาในตลาดหลังสวน แล้วก็กลับไปที่ถนนสาย เอเชีย ได้อีกครั้งนะครับโดยที่ท่านไม่ต้อง ย้อนกลับนะครับท่านก็ได้ชม หลังสวน เมืองหลังสวนในช่วงเย็น หาอะไรทานได้ถ้าผ่านหลังสวนมาในช่วงเย็นๆนะครับ วนเข้ามาดูเวียนเข้ามาดูหาอะไรนั่งกินกันสบายๆแล้วก็ ค่อยเดินทางต่อ ก็ จะได้ชมบรรยากาศตอนเย็นของหลังสวน เมืองที่ ถ้าท่านมาหลังสวนแล้วเจอฝนถือว่าโชคดีนะครับ <laughs> ถือว่าเป็นธรรมดาแต่ถ้านี่ผ่านเส้น ทางรถไฟนะครับแล้วก็ตรงไป ก็ข้างหน้านู้นก็จะทะลุไป ถนนสายเอเชีย นะครับ นี่เส้นทางนี้ก็ จะทะลุสายเอเชียแล้วล่ะครับนะ ก็จะมองเห็นตึกอาคารอยู่สองข้าง นี่ ข้างหน้านู่นเห็นไฟ สว่างสว่างก็เป็นเส้นทางเอเชีย 41 นะครับ นี่ก็ เอามาให้ได้ ชมเมืองหลังสวนในช่วงหัวค่ำกันอย่างนี้นะครับ ช่วงนี้เวลาก็ ประมาณสักทุ่มกว่าๆนะครับยังไม่ถึง2 ทุ่ม ท่านก็จะเห็นสภาพบรรยากาศ เป็นลักษณะอย่างนี้ อ๋อนี่ใกล้ๆตรงนี้นี่ นะครับร้านนี้ โรงนาหลังสวน ก็มาหามาดื่มมาทานได้นะครับนี่ นะ นี่อีกร้านหนึ่ง ใกล้ๆทางออก นะครับ ออกไปสู่เอเชีย 41 นะครับ เหลือแต่ไฟแล้วแต่ว่าแม่ค้า น่าจะเก็บของกันแล้ว นะครับข้างหน้านี้ก็คือ เส้นทางที่สู่เอเชีย 41 ครับ ก่อนถึงเอเชีย 41 ก็ยังมีร้านนี่ หมาล่า กงสี นะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะมาถึงเอเชีย 41 แล้ว นะครับ ถ้าเป็นรถใหญ่นะครับรถบัสใหญ่เนี่ยแนะนำมาเส้นทางนี้นะครับ ถ้าจะไป ปากน้ำหลังสวนอย่างรถบัส2ชั้นใหญ่ๆเนี่ย แนะนำเส้นทางนี้นะครับ เส้นทางที่ มีป้าย เทิดพระเกียรติทางเข้าหลังสวนเนี่ยนะครับ แล้วก็ข้ามเส้นทางรถไฟ แล้วก็ย้อนกลับไปตามคลิปที่ผมมานะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาบริเวณ5แยกธีระมี5แยกอยู่ โอเคนะครับคลิปนี้ เลี้ยวขวา